มีเคล็ดไม่ลับมาบอก ได้ของฟรี 20 point ไปเลย แนะนำผู้เล่นใหม่ ของ point ของที่จำเป็นมีอะไรบ้าง แล้วเทพทูล่ะ แต่ต้องใส่อะไรบ้างไปดูกันนะคะ เครดิตแม่ค้าประจำเซิร์ฟ หัว 100,000 ซื้อขายปลอดภัยแน่นอน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์แลนด์กับปะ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  นะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์แลนด์กับปะ EP 1 นะ วันนี้มิ้นพาทุกท่านนะมารู้กันนะว่า EP 1 เริ่มต้นเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ 1. กำไล 6 ชั่วโมงที่ต้องซื้อนะ เพราะว่าในเซิร์ฟค่ะ เขาแจกสร้อยให้เราฟรีก่อน 1 เส้น 6 ชั่วโมงจ้า 2. ยาฟรี 3 วัน รีบเก็บเวลให้ตันนะ เพราะถ้าเกิดยาหมดเมื่อไหร่ก็เวลยากน่าดูเลยแหละ 3. เป้เซิร์ฟนี้ใช้ได้ 6 ใบนะ อย่าลืมขยายช่องกระเป๋าด้วยในช่องตัว i อ่ะ 4. สัตว์เลี้ยงเริ่มต้น แนะนำซื้อสัตว์เลี้ยง 1 ตัวบวกแกล่ง เพื่อปิดม่อนไวๆนะ แต่ถ้าจะจัดเต็มระบบก็ซื้อ skill คู่และ skill อื่นๆ สามารถเลือกซื้อได้เลยจ้า ส่วนของฟรี 20 point ที่มินพูดถึง ก็คือสร้างตัวละครมามี skill พักใจมาให้ ชื่อเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถเก็บ skill ตัวนี้มาใช้กับสัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบถาวรได้เลย แค่นี้เราก็ได้พักใจมาใช้ฟรีๆแล้วจ้า 5. skill ต่างๆ ได้จากการทำ quest สามารถค้นหาใน Google ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่า quest ลูกแก้วแลนค่ะ ส่วนเทพทูของเกมแลนออนไลน์ที่มิ้นแนะนำมีอะไรบ้าง ชุดทับบวกเกาะหลังเพิ่ม option ได้จากการแลกกล่องโปร 6,000 และ 4,000 ค่ะสำหรับบัตรโปรสามารถมาซื้อที่มิ้นได้เลยนะคะ อาวุธทับได้จากการสุ่มกาชาปอง นอกจากสวยยังเพิ่ม option ให้ด้วยนะสำหรับเทพทู 1. ไอเทมส่วนหัวมีมากมายหลายแบบเลยค่ะ ก็จะมีเป็น option ความแรงนะคะ บวกป้องกัน แล้วก็จะมีเป็นอัตราโจมตีบวกป้องกันนะคะสำหรับใครที่เล่นเป็นสายเวทก็มีเป็นตัวที่เพิ่มค่าพลังงานด้วยค่ะสำหรับวิธีการลองใส่นะคะ ก็กด Alternate คลิกซ้าย เพื่อทดลองใส่ได้มีทั้งของเพศชายแล้วก็เพศหญิงเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นประดับสร้อยนะคะ กด Alternate คลิกขวาเพื่อดู option ของตัวสร้อยได้ค่ะ อย่างสีแดงนะก็จะเพิ่มเป็นอัตราโจมตีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเป็นสายพาวนะ แล้วก็จะมีเป็นสายหลบก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ส่วนสีเหลืองค่ะก็สำหรับเป็นสายสปรินต์นะ สุดท้ายค่ะก็จะเป็นสีเขียวสำหรับคนที่ชอบความแรงนั่นเอง ต่อไป หูแพทและหูอลู หูแพทนะคะ ก็เพิ่มเลือด 20 นะ แล้วก็เด้งทุกอย่างเลย แต่ถ้าเป็นหูอลูค่ะ เพิ่มเลือดแค่ 10 แต่ว่าจะเด้งเลือดเยอะนะ มินว่าใส่หูแพทน่าจะดีกว่านะคะ สุดท้าย ไอเทมปีกที่ใช้สำหรับทับต่างหู สำหรับไอเทมปีกตอนนี้ก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้เพื่อให้เราวิ่งเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็เพิ่ม HP บวกป้องกันด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมนะ Point ออนไลน์เริ่มนับที่เลเวล 100 บวก สามารถเอามาใช้แลกพวกบัตรวาร์ปแล้วก็อาหารหมาได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ดูทุกคนนะคะ ยังไงก็กดติดตามมินเอาไว้ด้วยในทุกช่องทางเลยนะ พยายามคิดคอนเทนต์เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่คนเล่นมากที่สุด หรือถ้าเกิดว่าเจอมินในเกมยืนอยู่ช่อง 92 อย่าลืมมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ฝากร้านไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย